พี่ตูน อาทิวราห์ออกจากห้องครั้งแรกค่ะ กลับมาเดินได้เหมือนคนปกติแล้วล่ะค่ะ จากเหตุการณ์ที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับอกสั่นขวัญเสียไปตามๆกัน เมื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงอย่างตูนบอดี้สแลมและทางด้านของสาวก้อยรัชวินนั้นที่พี่ตูนต้อง admit ด่วนเพราะมีอาการไม่ดี โดยมีอาการแขนซ้าย ชา นิ้วมือด้านซ้ายบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้ว ตั้งแต่คืนของวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ และต้องนอนดูแลรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นเวลามากกว่า 15 วัน ล่าสุดวันที่ 27 ธันวาคม ก้อยได้เผยภาพจูงมือกันกับสามีออกมาเดินเล่น รับบรรยากาศภายนอกห้องครั้งแรกแหละค่ะ โดยระบุว่า Day 15 คนป่วยอาการดีขึ้นแล้ว เห็นอากาศดีๆ เลยพาลงมาเดินเล่นไหว้พระรับลม นางบอกว่าอยู่แต่ในห้องแอร์เหงื่อไม่ออกเลยจ้ะ Missing already #ทัวร์ไหว้พระในโรงพยาบาล Together Follower KT ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจขอให้พี่ตูนนั้นหายไวๆนะคะ